นั่งสวยยิ้มหวานอยู่ตรงนี้ต้อนรับ BOWKYLION นะคะ
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มีแผงคอพอจะเข้าคณะละครสัตว์โบกี้ได้ไหมจ๊ะ
ชอบมาก คือวันนี้จริงๆ
<laughs>
เวลาปาโปรโมทเพลงหนูก็จะใส่ประมาณนี้มา แต่วันนี้ไม่มีชุดจริง
ค่ะ
<laughs> แบบใส่หมดแล้วแผงคอทั้งหมด
ชุด
เลยฝากพี่แนนใส่มา
<laughs> แผงคอ ฝากพี่ใส่แทน
แล้วน่ารักมากเลยค่ะเข้าธีม
ตั้งใจตั้งใจ กะว่าจะให้โบกี้แต่งหน้าให้ทำผมหัวใจใส่จมูกแดงแต่กลัวคนฟังรับไม่ได้อะที่วันนี้แต่งตัวมาต้อนรับเพราะว่าซิงเกิลใหม่คลอดไวมาก
<laughs> ค่ะ
คลอดตามที่คั่นหนังสือมาภายในเวลาประมาณ2 เดือนเอง
ปวดท้องไวมากค่ะ คืองงมากเหมือนเราเพิ่งมาที่เนี่ยเมื่อวานแต่เราก็มาในวันนี้เรามาอีกแล้วตามสัญญาเลยว่าเราจะมา
ค่ะ นี่ไง พี่พูดไปแล้วก่อนที่โบกี้จะมาว่าน้องมาตามสัญญาจริงๆน่ารักมากขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ
มาเราพูดถึงซิงเกิลนี้ก็คือลามปาม
ค่ะ
ชื่อภาษาอังกฤษเขาคือ
circus ค่ะ
ละครสัตว์เนี่ยเหรอ
ใช่ circus เป็นละครสัตว์ ก็คือหนูก็นั่งหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องละครสัตว์จริงจังเลยเหมือนเป็นความคิดเราขึ้นมาว่าเฮ้ยเราอยากลองทำเป็นเหมือนโชว์ละครสัตว์เพราะว่าจริงๆละครสัตว์เนี่ยในยุคก่อนเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นโชว์สัตว์การแสดงสัตว์แต่ว่าเขาเลิกเอาสัตว์มาทำแล้วเพราะว่ามันเหมือนเป็นการทารุณกรรม
อืม ค่ะ อืม
ก็จะมีพวกโชว์กายกรรมผาดโผนอะไรต่างๆซึ่งสังเกตเนี่ยบางทีเราก็อาจจะเห็นในแง่มุมของแบบความทารุณกรรมในด้านการซ้อมหรือการแสดงที่แบบมันผาดโผนมากๆแล้วมันก็มีความเสี่ยงเยอะมากๆแต่เราก็ต้องแสดง
ค่ะ อืม อืม
ประมาณนั้นซึ่งหลายๆคนเนี่ยเวลาเราเห็นเนี่ยเราจะมีความหลอนนิดนึงจะมีความแบบแปลกๆซึ่งเรารู้สึกว่าเข้ากับ
อา
character ของโบกี้กับเจฟ
ค่ะ
คือจะมีความติดแปลกติด weird นิดนึงแล้วก็จะดูมีความแบบว่า
อาๆๆๆ
represent ความแอบหลอนอะไรเงี้ย
โมหะโทสะอย่างนั้นเลยอะเออ
อีกแล้ว แล้วคือตาเจฟก็สังเกตเจฟค่ะก็แต่ละเพลงเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนเลวให้ได้เลยอ่ะคือเขาจะ
ค่ะ เออๆๆๆๆ
แบบจะ ตาขวางบ้างมีใส่คอนแทคมีแบบสักอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
เออๆๆๆอา
ให้มันเป็นซะหน่อย
อา
เป็นด้วยกันเนี่ยค่ะก็เลย
ค่ะ
เป็นในเรื่องของ circus ละครสัตว์แต่ว่าในมันจะมีแบบความหมายที่แท้จริงคือ circus เนี่ยจริงๆแล้วนอกจากคำว่าละครสัตว์เป็นภาษาละตินค่ะแปลว่าวงกลม
อืม ค่ะ
ซึ่ง เวทีของ circus ทั่วไปเนี่ยที่เขากว่าจะมาเป็น circus ทุกวันนี้ก็คือเขาจะเป็นเวทีวงกลมเหมือนแบบเป็นเวทีเอาไว้แบบแสดงโชว์สัตว์ต่างๆเนาะ
อืม อืม อืม
ซึ่งสำหรับโบเนี่ยวงกลมอ่ะมันก็ relate กับเพลงเหมือนว่า เรายัง move on เป็นวงกลมเป็นวงกลมที่สุดท้ายไม่ว่าจะวนไปไหนใหญ่แค่ไหนก็ตามก็จะมาบรรจบที่เดิมถ้าเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบ
อืม ค่ะ
เหมือนความรักที่สุดท้ายอ่ะไม่ว่าจะจากไปไกลมีคนใหม่อะไรขนาดไหนสุดท้ายเขาก็ยังคงรักแฟนเก่าของเขาเหมือนเดิม
อ๋อ
ใช่เหมือนว่านอกจากวงกลมเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเขากลับไปหาแฟนเก่า
ค่ะ
มันก็กลายเป็นอีกหนึ่งวงจรอุบาทที่เป็นเราเองอ่ะก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเขาที่รักแฟนเก่าเหมือนกัน
อืม ก็โอ้โฮมันเป็นวงจรอุบาทว์ของแท้
ใช่
วงกลมซ้อนวงกลมอะ
ใช่โบเรียกสิ่งนี้แบบคืออันนี้คิดขึ้นมาเองโดยที่ไม่มีนะก็คือเรียกว่า
ค่ะ
circle in circus ก็คือเป็น
อาวงกลมในวงกลมโอ้โฮโบกี้การจะแต่งเพลงหนึ่งเนี่ยมันต้องแบบคิดแบบลึกลับซับซ้อน
วงกลมในวงกลมอีกทีหนึ่งใช่
symbolic ซ่อนเงื่อนเพื่อนมาร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยโบกี้ลูก
จริงๆเพลงนี้โบไม่ได้แบบโบแบบตั้งใจเป็นพิเศษที่คือไม่ได้ตั้งใจจะคิดซับซ้อนหรอกเพลงเนี้ยแต่ว่าตั้งใจเป็นพิเศษที่จะให้ออกมาเป็นตัวตนของเจฟแล้วก็โบมากๆซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อา
พยายามที่จะ ดึงตัวตนของแต่ละคนรวมถึงความแปลกอะไรในที่มีบางอย่างในตัวเองที่แบบมันเป็น
ค่ะ อืม
character ของแต่ละคนค่ะ
ค่ะ
พอมารวมกับเพลงอ่ะจริงๆเราไม่ได้แต่งแค่เพลงนี้เพลงเดียวนะเราแต่งมา3เพลงแล้ว
ค่ะ เหรอ
เพลงแรกส่งไปเจฟบอก จังหวะนี้ยัง ก็ส่งมาแล้วก็รู้สึก
เจ๊ปัดตกเหรอเจ๊ปัดตกเหรอ
เขาไม่ได้ปัดตกแต่เขา feel แบบ ก็
อา
พอเขามีก็ปุ๊บเราโอเคเจอกันเพลงหน้า
อา
เพลงหน้าเราก็ส่งไปอีกเป็นจังหวะประมาณนี้แต่ว่าเป็นเพลงรักเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าเราอยากให้เขาเป็นเพลงรักบ้างเพราะว่าเรากับเขาเนี่ยขยี้หัวใจคนฟังเยอะไปแล้ว
ค่ะ อา ค่ะ อืมๆๆ ค่ะ
เราก็เลยส่งเพลงรักไปให้เขาหนึ่งเพลง
แล้วเขายังไง
เขาชอบนะแต่เขาก็มีความ
อา
เพลงรักเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่
มีคำถามอยู่ยังมีคำถาม
พอเขามีคำถามปุ๊บเราโอเคตัดเพลงใหม่
อา ส่งไปรอบ3
ส่งไปรอบ3ก็เป็นท่อนฮุกของเพลงนี้เลยซึ่งยังไม่ได้แต่งอย่างอื่นมาเลยเพราะ
ค่ะ อืมๆ
ว่าอยากให้เจฟโอเคกับเนื้อหาตรงนี้ก่อน
อืม
คือถ้าเจฟไม่ลุยเพลงรักเนี่ยงั้นโบขอลุยเป็นเพลงเหยียบเจ็บสุดๆจนไม่รู้จะเจ็บยังไงละกันก็เลยลองทำเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็อยากให้กลิ่นอายมีความร็อกด้วยค่ะเพราะว่ามีความหนักแน่นของอารมณ์ที่มันกราดเกรี้ยวระหว่างโบกี้กับเจฟที่จะสาดกันเนี่ยค่ะ
อืมๆ อืม อืมอืม อืมเพลงเนี้ยดนตรีก็หนักดนตรีแบบอลังการแล้วแบบว่า feel แบบร็อกมาก
ใช่ค่ะ
การสาดเสียงการร้องใส่กันทุกคนบอกว่าโอ้โฮคือพี่สองคนไม่กะให้แฟนคลับร้องตามเลยถ้าพี่ยื่นไมค์ไปในคอนเสิร์ตแฟนคลับอึ้งคนดูอึ้งเพราะไม่มีใครร้องได้เพลงนี้ร้องยากมากโบกี้
ร้องได้ โบอ่ะอยากคือโบว่าเพลงโบก็อาจจะมีบางเพลงที่ร้องยากจริงๆแต่ว่าเพลงนี้ยากเหรอ
โอ้
อ้าว
นี่ค่ะชีบอลมือวางอันดับหนึ่งในการร้องและเต้นของคลื่นเราบอลเพลงนี้ร้องยากไหมลูก
จริงเหรอคะ
ยากมากใครจะร้องตามได
จริงเหรอคะ โอ้ตาย
้เดี๋ยวเราจะฟังท่อนฮุกที่บอกว่าโบกี้ส่งท่อนนี้ไปแล้วเจ๊บอกโอเคเพลงนี้ฉันเอา
<laughs> ค่ะ
ตอนนั้นเป็นแค่เนื้อหรือว่ามีเมโลดี้ไปแล้วด้วยตอนที่ส่ง
มีทั้งเนื้อทั้งเมโลดี้แล้วก็ทำนองทั้งหมดของท่อนฮุกเลยค่ะ
เป็นใครไม่เอาก็แย่แล้วว่าเพลงแบบโคตรดีอ่ะจริงๆ
โบส่งไปเป็นไฟล์ที่มีสองเสียงก็คือโบเป็นเสียงโบแล้วก็เป็นเสียงที่เป็นไลน์ของเจฟ
อ่า
คือ เขาเรียกว่าสิ่งจุดมุ่งหมายของเพลงนี้คือโบอยากให้มันมีลายประสานกันที่ไม่ได้แบบประสานเฉยๆแต่เป็นการประสานที่ต่อให้เอาไปลองแยกกันก็ยังเพราะอยู่ดีค่ะ
ค่ะ อ่า
ซึ่งก็ทำกันบ้านอย่างยากมากในลายประสานซึ่งจริงๆโบไม่ได้คิดว่ามันยากเลยนะคือ
อ่าอ่า
ตรงกรี๊ดตรงที่มันมี high note ยากจริงแต่ว่า
ค่ะอืม
ตอนตรงท่อนฮุกอะคือไม่ได้คิดเลยว่ามันยาก
อืม
พอปล่อยออกมาแล้วทุกคนก็โห มันต้องยากขนาดนี้เหรอเราก็เลยตั้งคำถามว่านี่คือร้องยากจริงหรืออุปทานหมู่
อืม ยากจริงค่ะไปดูกันได้เออเดี๋ยวเขาถามอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราส่งเข้าเพลงอ่ะพี่บอลถามอะไรก็ได้ท่อนไหนของเพลงนี้ที่ว่าเจ็บที่สุด ในมุมโบกี้เพราะพี่แนนเห็นโบกี้อะไปถามแฟนๆใน
ค่ะ
MV ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับโบกี้เองคิดว่าท่อนไหน
โหทุกท่อนเลยแต่ให้เลือกก็ปลูกฉันไว้แต่ไม่เคยรดน้ำค่ะ
เนาะ คิดได้ยังไงประโยคนี้เอามาจากไหนตอนที่แต่งประโยคเนี้ยค่ะกำลังทำอะไรหรือนึกถึงอะไรอยู่อ่ะ
กำลังนึกถึงตัวเอง กำลังนึกถึงตัวเองที่อาจจะแบบคนเราก็อาจจะมีความรักเคยมีความรักมาบ้างแล้วก็ผ่านแบบเราก็ผ่านมาหลากหลายรูปแบบเนาะก็อาจจะมีช่วงที่ความรักมันไม่ถูกรดน้ำแต่ถูกปลูกไว้อย่างดีมาตั้งนานแล้วแล้วก็แบบขาดน้ำมาตลอดเหมือนว่า
อืม อืม อืม
เรายังไม่มีสิทธิ์ถามด้วยซ้ำว่านี่เรารักกันจริงๆไหมเพราะว่าเธอไม่เคยมาแม้แต่ให้เห็นหน้าไม่เคยมารดน้ำเราด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โคตรเศร้าอ่ะคิดได้ยังไงประโยคเนี้ย
เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเองเป็นดอกกุหลาบไงก็เหมือนเป็นดอกกุหลาบที่แห้งเฉาตายไปตั้งแต่วันแรกที่เธอหันหลังไปแล้วค่ะ
อ่า อืม อืมก็แค่ปลูกฉันแล้วก็ทิ้งฉันไว้อย่างนั้นอะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เติมปุ๋ยเติมดินไม่ได้สนใจว่าฉันจะรู้สึกยังไงหรือฉันจะอยู่ได้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โธ่เพลงเนี้ยเอาจริงอะภาษามันสวยงามมากเลยนะแล้วดนตรีอะพี่ว่ามันหรูแบบอลังอะพี่นึกถึงตอนพี่วัยรุ่นตอนที่พี่กรี๊ด
<laughs> โอ้
J-Rock อะ
โอ้ค่ะ
sound มันเป็นแบบนั้นอะคือมันแบบมันใหญ่ในความรู้สึกอะ
เหมือนตั้งใจให้ดนตรีแบบมีความยิ่งใหญ่
ได้ไหม
อลังการแต่ว่าร้องก็ พอประมาณ
โอ้
<laughs>
ในห้องนี้ใครร้องตามได้ยกมือค่ะไม่มีโบกี้เพลงนี้แบบร้องพี่ว่าร้องยากมากๆแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เพราะมากๆแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็คือรู้สึกว้าวอะแล้วทุกคนก็พูดว่าโหดีใจที่โบกี้กับเจฟแบบว่ากลับมาเจอกันแล้วหลังจากที่เจอกันในรายการอะถ้าอย่างนั้นชาว
เออ ค่ะ
on air เราจะได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรกในคลื่น COOLfahrenheit วันนี้เดี๋ยวนี้เลยฝากโบกี้ซึ่งเป็นคนทั้งแต่งทั้ง produce ทั้งอะไรทุกอย่างในเพลงนี้ส่งเข้าเพลงนี้ให้แฟนๆได้ฟังกันหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เจ็บที่สุดที่โบเคยทำมาค่ะลองฟังความเจ็บดูนะคะ
เจ็บที่สุดเลยเหรอเพลงนี้
รู้สึกว่าเจ็บแบบเจ็บขยี้สุดอาจจะเจ็บคนละแบบกับการจากลาในครั้งอื่นแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเจ็บแล้วแบบว่าโอ้ยลามปามแล้วเกินความเจ็บครั้งนี้
อ่ะลองไปฟังแล้วไปปาดน้ำตาพร้อมกันลามปามจากโบกี้และเจฟค่ะ
ค่ะ
ถ้าฉันได้รู้ก่อน
โบกี้
โอ้ยอ้วยจนหนูแบบลอยไปอยู่บนนู้นละ
ไม่ได้อวยตอนแรกคือก็เราก็จะอันนี้นี่คุยต่อนะลูกตอนแรกที่เห็นหนูทำแบบว่ามีทีส่ง teaser มีอะไรอย่างงี้บอกมาแล้วโบกี้มาแล้วแล้วมีคลิปที่แบบ present นะพี่บอกตอนนั้นที่เราคุยกันไงแล้วโบ่กี้บอกว่าหนูต้องไป
โอ้ยใช
present เพลงนี้เขางงไหมตอน present เหมือนที่คั่นหนังสือไหมไม่น่างงอ่ะ
จริงๆหนู present ทุกเพลงตั้งแต่เพลงแรกที่มาค่ายเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเขางงไหมไม่งงเพลงนี้ง่ายอยู่
คือมันเป็นเหมือนมันสำหรับหนูมันเป็นมาตรฐานของหนูไปแล้วที่แบบว่าถ้าหนูทำอะไรหนูต้อง
ค่ะ
present ก่อนค่ะเพื่อให้พี่ๆในทีมค่ายเห็นภาพว่าเราจะทำอะไร
แล้วศิลปินคนอื่นเขาทำแบบเราไหม
ไม่
มีไหมไม่มีอะเนาะ
น่านะ หนูว่ามันไม่ใช่เพราะเขาไม่ขยันนะหนูว่าหนูแปลกเพราะว่าหนูเป็นคนย้ำคิดย้ำทำมากๆแล้วก็
ไม่แปลก
หนูจะแบบ research หาข้อมูลหนูว่าหนูแปลกเพราะว่าอย่างของนนท์น่ะเขาเคยพูดไว้ว่าเขาเคยพูดเล่นๆแต่เป็นเรื่องจริงว่าแบบว่าคุณโบกี้คุณรู้ไหมว่าเวลาเนี่ยผมนั่งประชุมกับโบกี้คนอื่นเขาจะเรื่องเพลงเลยแต่โบกี้จะที่คั่นหนังสือเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคศเท่านี้
ค่ะ อ่า เออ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 
คือหนูจะแบบว่าโบจะหาข้อมูลของสิ่งที่เป็น concept ไว้
อืมอืม
คร่าวๆว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วมัน relate กับสิ่งที่เป็นเพลงยังไงค่ะ
คือ deep ลงไปอีกอ่ะเหมือนที่พูดว่าเออเนี่ยละครสัตว์มีเล่นตั้งแต่ปี1900เท่าไหร่อะไรอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พี่ว่า work นะทำให้พี่รู้สึกว่าเรื่องของที่โบกี้จะเล่าอ่ะมันมีที่มาที่ไปอ่ะแล้วมันมีเหตุและผลว่าทำไมหนูถึงเลือกเอาสิ่งนี้มาแต่งแล้วพอหนูทำคลิปอธิบายให้พวกเราคนดูคนฟังได้เห็นแล้วว่าเราอินได้โคตรง่ายเลยอ่ะ
<chuckles>
ดี work แต่ทำให้หนูทำให้คนอื่นตกงานนะ
ค่ะ เว้ย
คุยกับพี่บอลน่ะ
จบตรงนั้น
โบกี้จะทำอะไรบ้างแต่งเนื้อร้องทำนองดนตรี produce
ใช่ค่ะ
creative
ใช่
สร้างสรรค์ MV ทำเองไหมคิดเองไหม
MV หนูคิดเขาเรียกเป็น storyline ที่เป็น
Storyline
circus ทั้งหมดเป็นคนแบบกระจาย concept ไอเดียค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมลุคเลิกเห็นไหมโบกี้
ทำเองค่ะ <laughs> หนูไปเดินซื้อชุดด้วยชุดนักดนตรีก็เป็นคนทำค่ะไปเดินซื้อกับนี่ไปเดินกับทีมหนู
ค่ะ เหรอ ซื้อเองเหรอ
แล้วก็ทีมจะตัวนี้หยุดเดี๋ยวหยิบ ไปจ่ายตังค์เฉยๆ
หนู ไปซื้อที่ไหนอะพี่
ก็ไปตามแบบที่ต่างๆ อันนี้ถ้าเป็น circus ใช่ปะก็แบบมันจะมีความวินเทจนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็ไปทาง
อ่า
ยูเนียนมอลที่อาจจะดูแบบสมัยใหม่หน่อยกับ
เออเออเออ
มีเจ
เจเจมอ
เอ้ยเขาเรียกอะไร ตึกแดงตึกแดงใช่ตึกแดงก็ไปเลือกแบบพวกมือสองที่แบบว่าเน็กทงเน็กไทอะไรดูเก่า
ตึกแดงเจเจใช่ป่ะ พี่นึกว่าตัดนะหรือไม่ก็สั่งพวกแบบเวียดนามอะเพราะชุดมันแบบมันเก๋อะ
ๆไม่ แล้วก็ ผมของนักดนตรีทุกคน
เออเล็บหาเล็บยังไงหาเล็บมาเองเหรอคะ
จริงๆ หนู ทะเลาะกับทุกคนเรื่อง ref ค่ะ เพราะว่าโบอยากได้ใหม่เลยหมายความว่าไม่มี
อ่า
reference แล้วก็โบก็เลยแบบว่าทะเลาะกับทุกคนทุกคนก็บอกมันไม่มี ref ขอ ref ได้ไหมเพราะว่าเราส่ง ref ไปแล้วเราบอกว่า ref ประมาณนี้แต่ว่าอันตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนเขาบอกไม่เห็นภาพหนูก็เลยได้ค่ะเดี๋ยวหนูขอเวลา5นาทีขอทำกราฟิกให้ค่ะ
แต่ อ่า เออเออ โอ้โห
ก็เลยทำสไลด์เป็นกราฟิกเป็น
กราฟิกไปอีกหนึ่ง
ใช่เป็น ชุดเป็นดีไซน์ชุดค่ะ
โบกี้ ครั้งหน้านะพี่บอกเลยนะโบกี้ไม่ต้องทำคลิปนี้เองค่ายต้องทำค่ะว่าในหนึ่งเพลงโบกี้ทำอะไรบ้างไม่ใช่แค่โบกี้ไงโบกี้อาจจะมองว่าเออตัวเองทำโน่นหนึ่งสองสามสี่ซึ่งพี่ก็ว่าเยอะแล้วแต่ไอรายละเอียดยิบย่อยอะหลังจากเพลงเสร็จนางก็ทำอีกอะเธอ
ชอบชอบชอบจริงๆจริงๆก็ค่ายก็บอกว่าให้ค่ายทำบ้างจะได้มีหน้าที่บ้าง
ค่ะเออ <laughs> เออ
แบบเออแต่โบรู้สึกว่าเหมือนโบสนุกสนุกดีแบบค่ายเราก็บอกว่าเออไหนค่ายจะลงค่ายก็ทำเลยเดี๋ยวหนูลงหนูทำของหนูเอง
อ่า เออแต่โอเคมากอะแล้วมันก็เป็นเราทั้งหมดทั้งปวงเนาะ
ค่ะ ข้อเสียคือมันอาจจะมองไม่ออกนะว่าตัวเอง อาจจะมองตัวเองในแบบเดิมๆไปอีกเพราะว่าเราทำเองไง
ไม่เห็นเหมือนเลยแต่ละเพลงก็ต่างนะจริงแต่ละเพลงมันก็มีอะไรให้เราว้าวตลอดและมันทำให้พี่รู้สึกเลยหรือว่าโบกี้ก็จะมีโจทย์ยากขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะมันก็คือจะแผ่วไม่ได้นึกออกว่าลูกเข้าใจป่ะ
อ๋อเหรอ อ้าวเขายังเชื่อแหละ ตอนนี้ ขอแผ่วหลังจากนี้แล้วกันขอแผ่วไปแป๊บนึง
หนู พี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อว่าหนูจะถอยลงมาเพราะหนูขึ้นไปอย่างนี้แล้วหนูจะไม่มีวันลดระดับลดเพดานอ่ะ
มีแบบอยากมีเวอร์ชั่นชิลๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมินิมอลบ้างแต่หนูมินิมาร์ทมากในหัว
<laughs> มินิมา
โบก็เลยแบบ
เต็มไปหมดเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเออเดี๋ยวรอดูอ่ะ19วิกลับไป
ใช่ค่ะ
on air นะคะยังไม่ได้ถามเรื่องความรักเลยอ่ะ
ค่ะ
รดน้ำรักฉันไหมยังไม่เคยได้ถามเข้าใจคำตอบ ยังเป็นเขาเสมอทุกช่วงยาม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เมื่อกี้เมาส์กันฉ่ำมากในออนไลน์แต่ว่า on air ได้ฟังเพลงนี้เต็มๆ4นาที46วินะคะใครชอบก็ขอมาเลยให้คะแนนกันเยอะๆหรือว่าตอนนี้อยู่ใน YouTube COOL on CLOUD ก็ถามคำถามหรือว่าเมาส์มอยกันได้เพลงนี้ ถ้าเทียบกับที่คั่นหนังสือที่โบกี้บอกว่านั่นก็ร้องไม่ง่ายเพลงนี้ร้องยากไหมทั้งคู่เลยอะ
สำหรับโบโบว่าเพลงนี้ร้องง่ายกว่าที่คั่นหนังสือ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะโบเลยคิดว่าคนทุกคนเนี่ยอุปทานเพราะเพลงที่คั่นหนังสือยากไปแล้วไงแล้วเพลงนี้ก็ออกมาโหยากอีกแต่จริงๆแล้วอะเมโลดี้เดี๋ยวถ้าให้มาวัดกันมีไม่กี่ตัวเอ้ยเดี๋ยวไปทำคลิปดีกว่าไปทำคลิปแบบ
ค่ะ เออ
challenge ว่าอันไหนจริงๆแล้วในทฤษฎีอันไหนยากกว่ากัน
ค่ะแล้วอย่างช่วงที่มีคนเขาแซวเรื่องช่วง
ใช่
high note อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นธรรมดาของโบกี้กับเจฟที่เราจะไปแตะกันได้สบาย
ตอนนี้ก็จริงๆที่ร้องไปอันนี้หนูร้องตอนนี้ก็ไม่ถึงนะคะหมายถึงว่าร้องก็
ๆ
ไม่ถึงนะ
แต่ตอนอัดก็เต็มที่เต็มเหนียวเนาะ
ตอนอัดแบบเต็มที่แบบไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียวค่ะ
อย่างที่เรารู้ว่าโบกี้จะทำงานเพลงเองที่บ้านแล้วอย่างตาเจฟนี่คือเขาก็ต้องมาร้องห้องอัดบ้านเราหรือว่าอัดเสียง
ค่ะ แต่เจฟนี่ทำที่บ้านเขาเหมือนกัน
อ๋อเหรอก็ทั้งคู่เนาะ
ก็คือจะส่งไปมาสบายมากกับเจฟเพราะว่าเจฟก็คือบอกเขายังไงเขาก็ทำมาอย่างนั้นแล้วก็เขามีความแบบเขาร้องปุ๊บแล้วมันได้เลยไม่แทบไม่มีอะไรต้องแก้มาเลยค่ะ
ทำงานออนไลน์ที่แท้ทรูนะสองคนเนี้ยเนาะแล้วก็ส่งออนไลน์กันเนาะสบายมากแล้วก็ได้ออกมาอย่างที่เราคิดไว้ไหมคะว่าภาพที่เราวางไว้เสร็จสมบูรณ์แต่เจฟทำได้แบบ
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆสุดยอดมากเลยค่ะ
เนาะ
เจฟนี่เป็นคนที่แบบโบคิดว่าเขาเป็น perfectionist คนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ทุกครั้งที่มีผลงานกับเขาอ่ะเขาจะชอบให้อิสระเราด้วยการพูดว่า กูเชื่อในตัวมึงกูไปนอนก่อนนะ bye bye <laughs> อันนี้จะเป็นมีมว่าเขาจะชอบบอก ทำเชื่อนะเชื่อในตัวเสมอ bye bye ไปนอนละ
เออเออเออ
แต่ว่าเขาพูดเห็นเขาพูดอย่างเงี้ยเขาทำออกมาได้ดีเกินที่เราคิดไปซะทุกครั้งเลยแล้วก็ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเขากลับมาเราจะว้าวแบบ
ค่ะ อืมอืม อืม
มันเจ๋งจริงๆมันสุดยอดจริงๆนะเราสองคนแบบว่า
อืมอืมอืม
ดีใจที่เขามาเป็นหนึ่งในผลงานนี้แล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์แบบจริงๆเพราะบอกเลยว่าถ้าไม่มีเจฟก็ไม่มีเพลงนี้ค่ะ
สารตั้งต้นคืออยากทำเพลงกับเจฟ
ใช่เพลงนี้แต่งมาเพื่อ character ของ Jeff Satur และ BOWKYLION เท่านั้น
ค่ะ เท่านั้นมันถึงสมบูรณ์แบบเนาะแต่ขอโทษนะจ๊ะเธอความเข้มข้นไม่อยู่แค่เพลงหรือดนตรีนะจ๊ะเธอ
ใช่ค่ะ
MV มีแต่คนว้าวมากโบกี้คือมันคือแบบอะไรเนี่ยแบบดูดิมันคือคณะละครสัตว์จริงๆเลยเปล่าคะ
<laughs> ใช่ค่ะก็
ที่เราร่วมแสดงอ่ะ
ใช่ค่ะมีพี่ๆจากคณะละครสัตว์แล้วก็มีพี่ๆ extra อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาจากละครสัตว์จริงๆ
อ่า ว้าว
ใช่ค่ะ
แต่เราไปมองใน part การแสดงของโบกี้อ่ะโบกี้แสดงทางสายตาได้เศร้าได้ดีมากเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
โบก็เขินๆนิดนึงค่ะแต่จะบอกว่า MV นี้พวกเราทุกคนในกองทำงานหนักมากเพราะว่าเป็น MV ที่ถ่ายตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงใช่ไหมคะจนถึง
ค่ะ ตี
10 โมงเช้าค่ะ
ฮะ เกิน24ชั่วโมงเลยเหรอทำไมมันนานตรงไหนอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ จริงๆก็จะเป็นโหคือเราอยากให้เราทุ่มทุนมากๆกับอันเนี้ยเราอยากให้มัน
อืมอืม
สุดจริงๆทั้งเรื่อง prop ทั้งเรื่องการแบบการแสงรวมถึงเสื้อผ้าหน้าผมค่ะก็จะมีการแบ่ง
อืม ค่ะ
part ต่างๆในคิวถ่าย
อืม
ของแต่ละคนด้วย
ค่ะอืม
ซึ่ง prop ต่างๆเนี่ยคือมันสุดจริงๆเนาะมันมีความมันถึงอ่ะเราก็เลยต้องใช้เวลาในการประกอบร่างแต่ละอย่างรวมถึงเสื้อผ้าหน้าผมโบเนี่ยแค่โบแต่งหน้าคนเดียวก็
อืมอืม อืม อ่า
4-5 ชั่วโมงแล้วใช่รวมถึงเราไม่อยากทำงานแบบรีบๆรีบๆแล้วก็ส่งเราก็เลยขอเวลามาเยอะมากๆค่ะรวมถึงแต่ละคนเนี่ยก็ค่อยๆ
จริงจริง ค่ะ อ่า
standby มาถ่ายในแต่ละเวลาเจฟก็อยู่กับเราถึงเช้าเลย
แต่จึ้งมากเนาะ MV เนาะเล่าเนื้อหาคร่าวๆให้แฟนๆได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะก็เป็นเกี่ยวกับ คนหนึ่งที่อยู่ในเขาเรียกว่าเคยไปดูละครสัตว์ด้วยกันแหละแล้วก็ดู
อืม
circus ด้วยกันแต่ว่า วันหนึ่งคนคนนั้นเขากลับมากับคนเก่าของเขา
อืม
แล้วเราก็ดัดคือมันเหมือนที่โบอธิบายอย่างหนึ่งก็คือ เราเปิดคณะละครสัตว์เพื่อแสดงให้เขาดูเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อให้เขาชมมาตลอด
อืม
โดยที่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ผู้ชม
แต่
แต่เขากลับเป็นนักแสดงเหมือนกับเรานักแสดงในที่นี้ไม่ใช่นักแสดง
อืม
circus นะคะ
อืม
เราเนี่ยเป็นนักแสดง circus เพื่อแสดงความเพลิดเพลินให้เขาแต่เขาเป็นนักแสดงที่แสดงแซงทำเป็นรักเรามาตลอดแต่จริงๆไม่ได้รัก
เนี่ยเนี่ย
อย่างนี้ดีกว่านี่คือพล็อต MV
คมเหลือเกินเธอคิดได้ยังไงก่อนแล้วแถมเป็น
<laughs>
girl love ด้วยพี่ตกใจว่าแบบว่าเฮ้ยโบกี้ in trend มากอ่ะ
จริงๆจริงๆแบบว่า จริงๆก็ชอบน้องอาห่วงมากอยู่แล้วค่ะ
ค่ะอืม
ไม่รู้เรียกว่า in trend ไหมแต่ว่า จะบอกว่าจริงๆแล้วตัวเองคือโบเองอ่ะเป็นไบค่ะ
อ๋อ
ใช่ ไม่เคยพูดเรื่องเพศเลยแต่ว่าเหมือนเมื่อก่อนก็เรียนหญิงล้วนมาอะไรเงี้ยคือถามว่าเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงไหมก็เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงด้วยค่ะแต่ว่า
ค่ะ อืมอืม อืมค่ะ
ก็ปัจจุบันก็ แค่ชอบในน้องอาห่วงแล้วก็จริงๆอยากได้น้องเขามาแสดง
อืม อืม
ตอนแรกโบก็คิดว่าอาจจะเป็นนักแสดงคนอื่นแต่ว่าพอโบรู้สึกว่าเราอยากมีส่วนร่วมกับ circus นี้ก็เลย
อืม
เล่นกับน้องอาห่วงเลย
ค่ะ
แล้วก็น้องก็น่ารักมากเราแสดงกับเขาด้วยความแบบเอ็นดูแบบชอบเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ธรรมชาติอะ เออแล้วสายตามันคือแบบซ่อนความเศร้าซ่อนอารมณ์เอาไว้เยอะมากแต่อีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตาเจฟ
น่ารักมาก ตาเจ็บ
ตาเจฟเนี่ยตาเจฟเพราะว่านางเหมือนนางฟินกับการแสดงอะ
<laughs> ตอนแกหั่นน่ะ
acting นางอะเออหน้านี่พอดีเลยใน MV นี่พอดีนางกำลังหั่นโบกี้แบ่งเป็นสองท่อนอะ
แกหั่นโบตอน 7 โมงเช้าแล้วก็
แล้วหน้าเนอแบบเหมือนเจฟฟินกับการแสดงเรื่องนี้มากอะ
ใช่ จริงๆแล้วอันเนี้ยคือความพิเศษของอย่างหนึ่ง MV อ่ะที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยในชีวิตคือโบนอนราบ
ค่ะ อ่า
ทีมงานโบเนี่ยไม่เคยเห็นเลยเพราะโบเป็นกรดไหลย้อนโบไม่นอนราบมา7 ปีได้แล้ว
เบื้องหลังไปอีก
ใช่แล้วก็วันนั้นเป็นวันแรกในชีวิตที่ตัดสินใจนอนราบไปเลย
เพื่อ MV นี้
ใช่
แถมโดนหั่นสองท่อนด้วยอ่ะ
ใช่แต่จริงๆคือโอเคเอฟเฟกต์มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดแต่ว่า
ค่ะ
ทุกคนแบบว่าเย่พี่โบนอนราบ <laughs> คือแบบมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เฮ้ย
ขนาดนอนบนเตียงก็ยังนอนแบบ
สงสารนะออกจาก
ใช่
safe zone ได้ด้วยการนอนราบ MV นี้
ใช่แล้วโดนตาเจี๊ยบหั่นด้วย
เออโอ้โหคือมันแบบมันละมุนไปหมดเลยสำหรับ MV เนี้ยมันเป็นเรื่องราวแบบว่าเชื่อเลยว่าทุ่มทุนสร้างบอกเลยนะเสียตังค์ไม่ว่าขอให้ข้าได้ทำเต็มที่อย่างที่ข้าต้องการ
<laughs> เสียหน้าไม่ได้
เสียหน้าไม่ได้แล้ววันนี้มันก็คือ feedback จากแฟนๆก็คือดีเวอร์เสียดายเวลาหน้าไมค์เราเหลือน้อยเต็มทีแต่อยากจะพูดเรื่องซึ้งๆที่โบกี้ไปโพสต์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องขอบคุณแฟนๆใน YouTube ใน
อ๋อค่ะหนูโพสต์ว่าในไหนมีด้วยเหรอ อ๋อเหรอโอ้จ่ริงๆเป็นแบบความรู้สึกเลย
MV ใช ใช่ไหมว่าแบบเอาสรุปสั้นๆคือว่าที่ยังอยู่ที่ยังมีแรงบันดาลใจในการทำงานก็เพราะแฟนๆทุกคนนี่แหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คือเพราะว่ามันเป็นสิ่งหลักๆมากๆเวลาแฟนๆบอกว่าเราทำสิ่งนี้ออกมาอุ้ยยิ่งใหญ่มากอุ้ยเพราะมากเราอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ทำไม่ได้นะ
อืม อืม
คือ มีเรื่องทั้งความจิตใจความสิ่งที่คน support งานเรามันคือเหมือนเวลาหมอมีคนไข้มาตรวจ
อืม
แบบนั้นเราหายอันนี้คือเราเป็นศิลปินเป็นนักร้องเป็นสิ่งแบบที่ทำศิลปะเรามีผู้ชมแล้วเขาชื่นชม
ค่ะอืม
support ผลงานเรารวมถึงอะเรื่องที่สำคัญ มันไม่ได้อยู่แล้วมันเรื่องปกติอยู่แล้วที่คนเราทำสิ่งนี้มันก็ต้องได้รับเงินเช่นการเงินสนับสนุนจากการฟังจาก
อืม อืม
ทุกทางของเขาที่เขามอบให้เรามาเราก็เอามาทำเป็นซิงเกิลใหม่หรือแบบทำงานใหม่ๆได้เรื่อยๆถ้าไม่มีคุณก็ไม่มี
ค่ะ
BOWKYLION ในวันนี้ค่ะ
นี่แล้วก็ขอบคุณที่โบกี้ยังสร้างสรรค์เพลงที่แบบดีมากๆให้พวกเราได้ฟังกันเสียดายเวลา on air หมดเกลี้ยงเดี๋ยวขออนุญาตไปฝากและไปโชว์ท่อนฮุกในออนไลน์นะคะวันนี้ขอบคุณ BOWKYLION มากๆสวัสดีค่
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่
บางครั้ง
ะ
ะ
พลัง
เดี๋ยว
ก็เริ่มต้นจากสิ่งธรรมดาธรรมดา อย่างแสงแดด
แล้วจะได้บายเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวพี่ขอเข้าข่าวเดี๋ยว
ได้เลยค่ะ
ให้ใจตัดข่าวให้พี่เดี๋ยวให้ใจตัดข่าวให้พี่นะโอเคนะคะขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านหนึ่งข้อความเพราะว่าพี่บอลบอกชอบข้อความนี้มากภูมิใจกับโบกี้มากๆขอบคุณค่ายที่มีศิลปินหญิงที่เก่งขนาดนี้ในค่ายคนนี้ข้อความนี้ของคุณ
โอ้
B Y B R Y I O นะคะอ่านว่าอะไร B R I O หรอไม่รู้ล่ะคนนี้ถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านก็คือขอบคุณแทนจริงๆโบกี้
โอ้
ห้ามแบบห้ามหยุดห้ามท้อห้ามนอยแล้วต้องทำงานดีๆแบบนี้ให้เราได้ฟังกันตลอดไปนะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
โปรเจกต์อื่นๆใดๆหลังจากนี้ล่ะคะเพราะนี่คือ2เพลงนะกับตานนท์น่ะแล้วก็มาเป็นกับตาเจฟ
ค่ะ
ต่อไปในอีก2เดือนข้างหน้านี่กดดันน้องนะหนูมีแผนจะเปล่าพี่เป้ว่าอีก2เดือนออกหรือเปล่าหรือว่ายังไงแผนเพลง
อ๋อ จริงๆ plan เป็นก็อาจจะออกซิงเกิลที่ ไม่ได้แรงไม่ได้รุนแรงอะไรจริงๆปรารถนาว่าอยากให้ตัวเองออกเพลงรักแต่โบไม่แน่ใจว่าโบจะทำได้ดีไหม
ค่ะ อืม
ก็เลย ยังไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไรแต่ว่าก็คงจะมีปล่อยเพลงแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันมีความมินิมอลลงมีความชิลขึ้นบ้าง
ให้แฟนๆร้องตามได้บ้าง
ใช่ลองตามได้บ้างไม่ต้องฟาดฟันกันไปซะทุกเพลงประมาณนี้ค่ะ
<laughs> ค่ะ ภายในปีนี้เนาะอาจจะได้ยินซิงเกิล
หวังว่าจะปีนี้ค่ะ
แต่ว่าที่แฟนๆถามมาเนาะว่าคอนเสิร์ตใหญ่ จะมีไหมจะมีเมื่อไหร่บอก plan ได้หรือยัง
จริงๆคอนเสิร์ตใหญ่อะตอนแรกเลยคือมี plan ไว้เป็นเดือนมีนาคมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องการประสานงานสถานที่
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ได้สถานที่เลย เพราะฉะนั้นคือพูดตรงมากเลยนะเราไม่รู้ใครให้พูดหรือเปล่าแต่ว่าประมาณนี้เลยว่า
ค่ะ ไม่เป็นไรมันคือเรื่องจริง
อยากให้แบบว่าทุกคนตั้งตารอโบอยากให้มีสถานที่เร็วๆเหมือนกันก็ช่วยอวยพรให้โบได้สถานที่จัดไวๆนะคะโบอยากได้มากเลยอยากเปิดคอนเสิร์ตแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
หรือว่าเป็นแฟน
โอ๊ย
ถ้ามีสถานที่เอื้ออำนวย <laughs> สามารถบริจาค ได้ที่ตู้ปอนอ
<laughs> ศิลปินถึงขั้นว่าอ้อนวอนวิงวอนวิงวอน
ใช่วิงวอนเลย
วิงวอนขอสถานที่
ตอนนี้ศิลปินเริ่มลามปามเป็นแฟนเพลงแล้วนะคะ
เออขอหน่อยขอหน่อยนะคะเธอค่ะจริงๆก็คือหาที่ที่เหมาะที่อยากได้แต่ว่าคิวไม่ว่างเงี้ยหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ็นดูอะ
อยากได้มากเลยจองมาแบบรอที่จะจองสิ่งนี้มาเป็นหลายปีแล้วแต่ว่า
ข้ามปี
ยังไม่ได้โอกาสนั้นค่ะ
ค่ะ คือตัวพร้อมคุณผู้ฟังตัวพร้อมใจพร้อมกายพร้อมทุกสิ่งอย่างค่ายก็พร้อม
ใช่
<laughs> สถานที่ไม่พร้อมให้เรารัดชมังไปเลยเชื่อพี่
โอ้ยอันนั้นหนูไม่ค่อยพร้อมเลยค่ะ
<laughs> หนูเอาอยู่หนูเอาอยู่หนูอย่าสบประมาทตัวเองหนูเอาอยู่จริงๆทีนี้อีกหนึ่งคำถามอันนี้คิดมาเลยเพราะว่ากับนนท์เพื่อนซีไม่ใช่กับทอยเราไปก่อนหน้านี้แล้วกับนนท์เราก็ไปแล้วกับเจฟก็ไปแล้วมีตาอะไรอีกไหมในอนาคตที่โบกี้อ่ะ
<laughs> หนูยังไม่พร้อมหนูร้อน โอ้โห
plan หรืออยากทำงานร่วมกับเขาหรือที่มีคนเชียร์ว่าอยากให้โบกี้ featuring ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นเพลงเรานะ
แบบว่าที่อยากทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ขึ้นต้นว่านอหนู
เฮ้ยลูกชายแห่งชาติหรือเปล่านะ
<laughs> เราก็
มีแผนเหรอ
เราก็อยากเป็นแม่เขาประมาณนึงค่ะ
มามีอยากเป็นมามีเหรอเหรอ
<laughs> ก็ยังไม่มีไม่เอ๊ะไม่รู้จะมีแผนดีหรือเปล่านะ
อุ้ย คุณผู้ฟังถ้าเกิดมาอย่างเงี้ยได้แน่ไอ้ที่เจ้านี่เปิดเผยความลับอีกแล้วสิเนี่ย
โบเนี่ยแหละ
เอาเหรอ
<laughs> โบยังไม่ยังเป็นอะไรที่ยังไม่แน่นอน เพราะว่า
ค่ะ
น้องน่าจะคิวเยอะมากๆ แต่ว่า
อืม
ก็แอบฝากบอกน้องไปในที่นี้เลยแล้วกันค่ะ เพื่อจะสนใจ
เขาสนอยู่แล้วแหละพี่โบกี้แหละมีคิวให้เขาหรือเปล่าโอเคแต่ยังไงก็ตามแต่ไม่ว่าจะออกซิงเกิลอะไรจับมือกันก่อนว่าต้องมาเปิดที่
ใช่ <laughs> ค่ะ
COOLfahrenheit นะ
มาแน่นอนค่ะ
<laughs> มัดมือชกเพราะว่าเป็นศิลปินที่เรารักน่ารักกับเราเสมอมาแล้วมาเลยมาทุกครั้งนะ
มาแล้วมาเลย รบกวนขอเป็นที่นอนให้ด้วยได้ไหมคะ หนูจะไม่กลับบ้านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
<laughs> มาตอกบัตรนะลูกนะแล้วมาค้างที่นี่อ่ะหนูไหวไหมลูกถ้าให้หนูทิ้งท้ายด้วยเพลงเพราะๆเพลงนี้เป็นของขวัญให้เราก่อนจะปิดท้ายให้โบกี้ฝากทั้งแฟนๆกับเพลงนี้แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยท่อนฮุกสักนิดหนึ่งนะคะ
<laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะ พี่คิดว่าหนูจะร้องเพลงนี้ได้จริงๆเหรอคะ
ได้
<laughs> หนูร้องได้ตอนอัดเท่านั้นแหละค่ะ
บอลเป็นเจฟให้ไป
ว้าว เลิศเลย
<laughs> ฝากก่อนแล้วค่อยทิ้งเป็นเพลงดีไหมคะอ่ะฝากอยากฝากอะไรได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ก็โบก็ขอฝากเพลงลามปาม Circus BOWKYLION feat Jeff Satur ที่ปล่อยแล้ววันนี้ขอได้ที่ COOLfahrenheit ค่ะ
งั้นเรามาทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้กันค่ะ
จะไม่ขอให้อยู่หากเพียงรู้ว่าเธอ จากไปเพื่อพบเจอกับเขา จะไม่ขอให้บอกว่ายังรักคนเก่า แค่ได้เห็นก็เข้าใจ ไม่อยากทำจะไม่ลามปามกลับไปพยายามกับเขาก่อน
สุดยอด และนี่คือ BOWKYLION กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ ลามปามหรือว่า Circus featuring Jeff Satur ดีมากลูกขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะมาคุยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ได้อยู่ ไหม เย้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ฮิฮิ
หมด
ดูแลโปรดที่ว่าหา